สามทุ่มเราก็จะออกเดินทางกันแล้วนะคะ ครบจำนวนเลยสิบท่านนะคะคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท เราจะไปเขาหลวงสุโขทัยกันนะจ๊ะ เขาหลวงสุโขทัยเนี่ยเป็นครั้งที่สองนะคะ ของมะนาวไม่ได้มาถึงแปดปีแล้วไม่เคยได้ขึ้นไปหาเขาหลวงเนี่ยแปดปีเต็มๆแล้ว สมัยนั้นเราก็ยังสาวอยู่นะ ตอนนี้เราก็อายุมากขึ้นมาแปดปี เพราะฉะนั้นครั้งที่แล้วเนี่ยกว่าจะถึงนะจำได้ว่าหกเจ็ดชั่วโมงนะขนาดสาวๆนะ แต่ครั้งนั้นน่ะเราไม่ได้มีประสบการณ์การเดินเขาเลย มีแค่สองเขามั้ง แล้วก็ไปเขาหลวงสุโขทัย ซึ่งมันชันมากนะคะ แต่ระยะทางแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยไปมามากกว่า มากกว่ายี่สิบเขาอะนะซ้ำๆอยู่อย่างนั้นนะ ร่างกายแข็งแรงแล้วก็รู้แล้วว่าการขึ้นเขาเราควรจะประนีประนอมสุขภาพขนาดไหน บวกกับอายุที่มากขึ้นอีกแปดปี เดี๋ยวตามไปดูกันว่าจะรอดไหม ตอนนี้ดูรถก่อนฮัลโหลฮัลหลาโอ้โห มีไฟเทคด้วยข้างบน นั่งสบายแล้ว ตอนนี้ก็ตีสามแล้ว เรามาที่ตลาดสดวัด ตะพังทอง แล้วก็ติดกันนู่นคือเซเว่นอีเลฟเว่นแต่เราไปดูตลาดก่อนดีกว่า มีไก่ย่างด้วยหมูปิ้ง ขนมรังผึ้ง ไก่ทอด ไม่หลับไม่นอนฮะ ไปไป ตอนนี้ก็โหฝนตก แฉะช่ำเลยล่ะ ไม่อยากจะคิดเลยว่า <laughs> เขาหลวงสุโขทัยจะใช้เวลา กี่ชั่วโมงถึงจะถึงนะ เพราะว่าถ้าฝนตกแบบนี้แล้วทางก็ชันเนี่ย แล้วก็เละด้วยนะ น่าจะ น่าจะเจ็ดชั่วโมงถึงแน่เลยนะ ก็คือเข้าแถวลงทะเบียนแล้วก็คือคิวลูกหาบด้วยนะคะ ลูกหาบมีเยอะไหมคะ
มีประมาณสามสิบเจ็ดคนค่ะ
โอ้พอแน่นอนนะคะ เต็นท์ที่พักค้างคืนสามคนสองร้อยยี่สิบห้านะคะ ถ้าหกคนก็หกร้อยเครื่องนอนถุงนอนสามสิบผ้าห่มสามสิบเสื่อสามสิบชีทหกสิบแผ่นรองนอนสามสิบนะคะ แล้วก็นำเต็นท์มาเองคิดค่าบริการสถานที่กลางสามสิบบาทต่อคนต่อคืน แล้วก็มี อุ้ยมีบ้านพักด้วย แต่ไม่ได้มีบ้านพักข้างบน อันนี้คือข้างล่างหมดเลยค่ะ ที่นี่ไม่มีบ้านพักข้างบนนะคะ ค่าบริการลูกหาบยี่สิบห้าบาทต่อกิโลนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด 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 สาม เก้า สอง เก้า เจ็ด นะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นไปเลยใช่ไหม เดี๋ยวน้องบอลเขาก็แซงเราอยู่แล้วนะเพราะเราเต่าเหลือเกิน <laughs> เรียบร้อยนะคะ เวลา ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งเอง ดูป้ายกันก่อนนะคะ ตั้งแต่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ ไปที่ประดูยายมอีหก จุดชมวิวตะเคียนคู่น้ำดิบผามหาดนะคะ ชานเบิกไผ่ไซงาม ปล่องนางนาคนะคะพญาแล่นเรือ แล้วก็จุดนะคะ สามจุดเจ็ด นะคะ ค่ายพักแรมตรงนี้ สามจุดเจ็ด กิโลเมตรแรกก่อนนะคะ นี่ก็คือ สามจุดเจ็ด จะเจอวิวนี้นะคะ จุดกลางเต็นท์เรากระโดดเล่นกันก่อน แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็วางของในเต็นท์ให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะเดินเล่นผานารายณ์ สี่ร้อย เมตรนะคะ ยอดเขาพระแม่ย่า หนึ่งกิโลเมตร ยอดเขาภูกา สองจุดสอง นะคะ วนเป็นวงกลมเลย ยอดเขาพระเจดีย์ เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็กลับมาที่ค่ายพักแรมนะคะ กินข้าวไข่เจียวนอนพักผ่อนซะ แล้วตอนเช้าเราก็ขึ้นไปชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ที่ผานารายณ์ แล้วหลังจากนั้นกินข้าวแล้วก็เดินกลับนะคะ อุทยานแห่งชาติรามคำแหงเขาหลวงสุโขทัยค่ะ ว้าว พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ที่นี่นะคะ ก็ให้ขึ้นได้เร็วมากนะ แป๊บเดียวลงทะเบียนเสร็จสรรพนะคะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็ได้คิว ลงทะเบียนนั้นก็คือคิวลูกหาบนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็ชั่งนะ ชั่งเสร็จนะคะ เราก็มาได้เลย ขึ้นไปเลย ทางขึ้นยอดเขา ทางนี้นะคะ ขึ้นไป เราจะเริ่ม สามจุดเจ็ด กิโลเมตรนะคะ น่าจะสตาร์ทพร้อมกันเนี่ย เจ็ดโมงเช้าแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพกันตรงนี้นะคะ จุดตรงนี้ ต้องถ่ายภาพกันก่อน ก่อนที่เราจะเดินขึ้นไป ไป ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกนะคะ เราจะไหว้พระนะคะ แล้วก็เริ่มออกเดิน โอเค เราก็เดิน ลงระดับมาก่อนนะ อันนี้เขาให้เราเดินลงก่อน ช่วงนี้ก็จะเป็น ป่าทึบหน่อยนะคะ พื้นก็ยังไม่เละนะ <laughs> ยังดีอยู่ ก็ตอนนี้เราเดินมาเนี่ยประมาณห้านาที ความชันก็มาแล้ว แต่ยังเดินสบายๆ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ร้อนอบอ้าวนะ แต่ยังป่ายังโปร่ง แล้วก็ไม่ลื่นนะตอนนี้นะจุดๆนี้ เราก็จะเริ่มขึ้นทางชันกันแล้ว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ จะหมดฝนละ นักเดินป่าก็ไปป่าอื่นละ
ขึ้นภูกระดึงกันหมดแล้ว
ภูกระดึงเปิดแล้วหนึ่งตุลาอ่ะ ความชันมาแล้วนะจ๊ะ ก็ค่อยๆเดินนะคะ จุดพักที่หนึ่ง กินขนมได้
คุณไปเก็บ
ไปดูใหญ่ อีกสามร้อยเจ็ดสิบนะคะ นี่คืนไปนู่น เดี๋ยวพักก่อน เสียงหอบจริง แค่ที่สอง ยังไม่ถึงจุดชมวิวเลยนะ เอาเป็นว่า เหงื่อนี่แตกเชียว จุดพักสมพงษ์
นี่เราขึ้นมากี่เมตรกี่โลแล้วเนี่ย
ยังไม่ถึง หนึ่งจุดหก เราจะเบรกกินขนมไง จุดชมวิวอ่ะ นั่นอันนี้มาสองแค่เอง
เหรอมันต้องกี่แค่
ผ่านประดูใหญ่มาเจ็ดร้อยเมตรเมื่อกี้ ใช่ป่าวะ น่าจะใช่นะ เดี๋ยว โอ้ย ขาสั่น ขาสั่น <laughs> ความชันมาอีกแล้ว
ถ้าฝนตกนี่จะขึ้นยังไงเนี่ย
ถ้าฝนตกนี่ก็คง พรวดเดียวไปถึงนู่นเลย ทางลาบอยู่นะ หูเห็นหมอกไหม หมอกขาวๆเลย เดินไป หนึ่งชั่วโมงผ่านไป หนึ่งกิโลกว่าๆเอง ก็ดินเหนียวๆเนี่ยลื่นดีนะ ไม่เห็นอะไรเลยไม่รีบเพราะขึ้นไปขึ้นไประวังของเรา
ขึ้นไปก็ขาวอย่างเงี้ยแหละ
ก็ไปต่อก็ขาวแต่ว่าเราต้องเดินไงต้องเดินไปรอบล้อมรอบๆอ่ะ
อ่า ใช่
วันนี้เรามาเดินป่าก็มีความสุขดีนะฝนไม่ตกสาธุ
ใช่ปักตะไคร้
เอาเธอปากสิ <laughs> เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเยอะ โอเควันนี้อากาศเป็นอย่างนี้ไม่เป็นไรนะเพราะว่า ขอแสงเย็นนะหายไปก่อนนะพระอาทิตย์มาตอนแสงเย็นแล้วก็พรุ่งนี้ตอนเช้านะได้โปรดกรุณาขอแสงพระอาทิตย์กับทะเลหมอกที่จุดชมวิวชื่ออะไรตอนนี้จำไม่ได้ละ
ใช่ ลืมมาแล้ว
ไป
อืม
เดี๋ยวเราจะไป หนึ่งจุดหก พูดมาประมาณเจ็ดวิดีโอแล้ว
<laughs> ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเลย <laughs> ก็ก็
เขาถึงกันหมดแล้วเนี่ย
เราไม่รีบเราไม่รีบแต่งหน้ายัง
ไม่แต่งไหลอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย
<laughs> ไป
แต่งทำไม
go
สภาพไม่มีแรงจะหยิบลิปสติกเลยตอนนี้
เรียกว่าหา หาความสวยจะไม่เหลือแล้วนะตอนนี้
เรียกว่าตอนนี้แดงแบบธรรมชาติ
สวยธรรมชาติแล้วเฮ้ยเหมือนจะไม่ค่อยชันแล้วตรงนี้
อืม
<laughs> จริง
อย่าพูด มีด้วยเหรอมันก็ยังไปเรื่อยอยู่เนี่ย ตรงไหนที่บอกไม่ชัน เอาตรงไหนมาสังเกต
แต่ว่ามันเป็นป่าโล่งไงเนี่ยดูดิเป็นป่าโปร่งๆอย่างเงี้ยนะ
เออ
มันก็เลย อ่าสดชื่นมี อากาศเข้ามาให้เรา <laughs> ป่ายังไม่ถึงครึ่งทางกันเลยนะ
เออพาสีเที่ยวกันดิ
<laughs> คุ้มนะมาเที่ยวเขาหลวงสุโขทัยเนี่ย
แหก
เพราะว่าบรรยากาศดี <laughs> แล้วก็เดินเล่นกันแบบ ไม่ต้องเกรงใจใครเลยอ่ะเพราะไม่มีใครเลย โอ้ มันชันมากเลยป้า
โอ้ย
เรามีนัดกันครั้งที่แปดแล้ว จุดชมวิว หนึ่งจุดหก กิโลเมตร
ยังไม่ถึง
<laughs> ยังไม่ถึงเลย
ไม่อยู่ตรงไหนวะเขาเก็บไปแล้วมั้ง
<laughs> ไปยังไม่ถึงเลย
ใบไม้เยอะลื่น มันลื่น
ไหนอะจุดชมวิวเราอะ หนึ่งจุดหกอะครึ่งทางอะ
ไม่หรอก
เดินกันมาแทบตายเพิ่งจะถึงมอีหก หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรเอง ใช้เวลาไปก็ ชั่วโมงครึ่งแล้วนะ เราอีกสองร้อยเมตรจะไปจุดชมวิว ความหวังเราอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ทั้งหมด สามจุดเจ็ด ก็เกือบครึ่งทางที่จุดชมวิวนั้น ความหวังเราเราจะไปกินขนมตรงนั้น สองร้อยเมตรแบบทางชัน แล้วมีป้ายเขียนไว้เลยว่า ระวังลื่น โอ้โหเห็นป้ายแล้วจุดชมวิว สองร้อยเมตร โอ้โห บอกมือหน่อยโอ้โหชัน แทบจะไม่เห็นเลยอะไม่เห็นตัวเลย ตั้งแต่หกโมงสี่สิบ หนึ่งจุดหกนะคะ มาที่จุดชมวิว
ไก่ที่นั่งนี่
แปดโมงยี่สิบ โอ้โหวิวขาวเชียว จุดชมวิวเดี๋ยวเราจะพักครึ่งชั่วโมงเพราะว่าก็ ตรงนี้ หนึ่งจุดหกละ
ไปเช็คจากฟาด
ความสูง ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เมตร เรายังต้องไปกันอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าจุด สามจุดเจ็ดใช่ไหมตอนนี้มา หนึ่งจุดหก โอ้โห
ไม่อะไรเลย
<laughs> ไม่เห็นวิวอะไรเลยนะคะ แต่ว่าจุดชมวิวเราจะมีที่ให้นั่งนะคะ เดี๋ยวเราหาอะไรขนมนมเนยเพิ่มพลังกันก่อน พักสักพักใหญ่เลย